สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 9 บอสกับซ้อก็แยกกันทำงานเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ก็ไปให้กำลังใจบอสเด้อค่ะ ส่วนซ้อผู้ใดอยู่ใกล้นครพนมใกล้เคียงเนาะค่ะ ก็ไปให้กำลังใจซ้อได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อจ้า